เดือนกรกฎาคมจะไปหาน้องนะคะมีใครจะไปด้วยไหม ทำไมตะกะจังเลยอ่ะ <laughs> มีหน้าละดูหิวโหยจัง ดูหิวโหยจังเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามฝั่งก่อน บอ อ่ะให้หนึ่งอัน ดอกที่เหม็นขิวๆกินได้ยังไงอ่ะ <coughs> เหม็นดอกคิวๆกินได้ยังไงสมศรีจะสมศรี ไปอาบน้ำมาผิวสวยเชียวนะ แอปสาวๆเจอกำนันมากไหมคะช่วยบอกชีว่า เอฟ ซี คิดถึง ดันดันลงชื่อได้นะคะเดี๋ยวแจ้งอีกครั้งค่ะหน้าสนเดี๋ยวดูจังหวะก่อนครับน้องฟิน ใบบุญมาไหมคะมาค่ะใบบุญมาแต่ควานไม่อยู่นะคะควานกำลัง หลังจากที่พากันเดินออกกำลังกายแล้วควานช้างของเราก็จะมาจัดเตรียมอาหารให้น้องช้างในระหว่างวันแบบนี้นะคะลุมกันใหญ่เลยไม่ได้กินเองนะคะอันนี้เป็นบุฟเฟ่น้องช้างนะคะ สมศรีไม่ติดโบเหรอคะเพิ่งอาบน้ำใหม่ยังไม่ได้เช็ดตัวเลยค่ะตัวยังไม่แห้งเลยค่ะ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปทาง นู่นกัน <coughs> วันนี้เห็นพี่มงมาไหม มงคลอ่ะ เอ้า เอาเหรอ จะไปแอลหาพี่มงซะหน่อยเหรอ คิดถึงคิดถึงบูทูนะบูทูก็ตกมันนะมงคลก็ตกมันส่วนใหญ่ช้างพลายจะตกมันกันเยอะนะ นี่ก็จะเป็นนักเรียนของเรานะคะหลังห้องมีใครกันบ้างเดี๋ยวไปแอบดูก่อน มีใครกันบ้างอ่าตรงนี้ก็จะเป็น ดารากาศนั่งก้อม <laughs> น่ะ คนมาทำไมกันเยอะแยะก่อน สิบนาทีก็หมดแล้วเนี่ย <laughs> สิบนาทีก็หมดแล้วอาหารกินเยอะมากนะมาที่ที่เราคุ้นเคยนะคะ <laughs> หลังห้องเรียนค่ะมาที่ที่เราคุ้นเคยนะส่วนใหญ่จะสิงสถิตอยู่ที่นี่สัปดาห์ละสี่สิบครั้ง <laughs> ปีละสี่สิบครั้งปีนี้สี่สิบครั้งนะมารวมๆอยู่ตรงนี้นะคะไม่อยากให้มาลีอยู่ใกล้โจโจ้ค่ะโจโจ้ชอบทำชีกอใส่น้องอ่ะจริงๆเขาก็เป็น สามีภรรยากันตามกฎหมายนะคะ <laughs> เขาเป็นเขาเป็นสามีภรรยากันตามกฎหมายนะคะ คุณคาถาบอกว่า เคยไปแบบงงๆเลี้ยวเข้าไปนานแล้วน้องฟิล์มอ๋อ ครูมาสายนะจริงๆถ้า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 มากับรถบริการจะไม่หลงนะแต่ถ้าไม่ถ้าขับรถมาเองนะอาจจะหลงนิดนึงนะจะงงๆนิดนึง skill การหอบหญ้านั้นเยอะมาก <laughs> หญ้ากองเท่าภูเขาเหล่ากาความสูงน่าจะประมาณเมตรหนึ่งค่ะ <laughs> แต่จะหมดภายในเอ่อ สิบนาทียี่สิบนาทีอะไรเงี้ยไปร่วมงานวันเกิดมุดฟูเหรอคะน่าสนใจนะ นี่ยังคงหอบหญ้ากันอยู่นะคะ skill การหอบหญ้า เขาบอกว่าอะไรนะปุ๋ยยังหนักกว่าอีก <laughs> ปุ๋ยยังหนักกว่านี้อีกนะ ทั้งหมดวันนี้กี่ตัน <coughs> อันนี้ก็จะไปให้คมแสนนะ คมแฝกนะรูปนานไม่ได้นะบาดมือ คมแสน <laughs> หนูนัดกันไปหลายคนกับพี่ๆกลุ่มรักน้องช้างเดือนกรกฎานะคะ ยังคงกินอาหารอร่อยอร่อยกันนะ นี่ก็อีกหนึ่งนะ ใดๆคือมีควานอยู่ด้วยนะคะนะมีควานอยู่ใกล้ๆนะคะเพื่อความปลอดภัยเวลาเข้าหาน้องช้างนะ อันนี้เป็น เอฟ ซี ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ <laughs> เป็น เอฟ ซี ที่หนังเหนียวมากตั้งแต่ วันแรกที่เรามีการไลฟ์สดจนถึงวันนี้เลยนะคะ สามถึงสี่ ปีแล้วนะทุกวันนี้เหมือนจะไม่ใช่แค่ <coughs> เอฟ ซี ธรรมดาแล้วนะเนี่ย มาแล้วค่ะ
ตั้ม
<laughs> รู้จักไหมสอถอยอะโซกะโซก โซกะ กุ๊กกิ๊กสั่งไม่ดัง มกราคมน้องเมยมาลานแสดงทุกวันไหมคะ น่าจะมีหยุดอยู่บ้างค่ะ เรียกฉันว่าเจเจหน่อยสิฉันจะได้ภูมิใจ เออไม่ได้กินนานละ <laughs> ฮะ หมื่นนึงเลยเหรอพอสาวเหรอ หมื่นนึงคิดดอก น้อยไปอ่ะ รอค่ะท่านทูตสสลค่ะ มกราคมอ่าปกติช้างควานเขาก็จะมีวันหยุดนะคะเดือนละ สี่วันบ้างแปดวันบ้างแล้วแต่นะวันนี้แม่สีมาหาลูกสาวค่ะ ล่าสุดคืออาจจะมาบ้างไม่มาบ้างน้องทำแกล้งลืมค่ะน้องทำแกล้งลืม <laughs> ป้อนอาหารน้องนะวันนี้แม่มาหาลูกค่ะ เลี้ยงบุฟเฟ่เหรอ
เอาแล้วกัน
เขาทำเสียง ในคอด้วย
บ่นไหมบ่น
อืมบ่น ฟังไม่รู้เรื่องหรอก <coughs> โอ้ยเสียวฟันไปละ กัดหญ้าแล้วมันอึดๆอะเหมือนเคี้ยวยางอะ เออ ฮะ เกี่ยว เดือนกอพอจะไปจกแก้มเด็กๆกันนะคะคิดถึงจังมาเลยจ้า คุณบะหมี่เต้าหู้นะคะ มาเลยค่ะมาเลยวันนี้ตอนบ่ายมีไลฟ์จากคุณหมอโบนัสเกี่ยวกับการตกมันของมูทูและข่าวพายศรีนรงค์ประตูหา